เดี๋ยวผมจะลองถือกล้วยไปให้ดู ลูกพี่จะทำ
<laughs> มันสวัสดีบ่โอ้ยอย่าสวัสดีแบบนี้อีกนะ
เขาขอกล้วย เขาขอกล้วย
โอ้โห <laughs> พี่เอียวเขาขอ
เสียงดังฟังชัดอะลายตาสะเทือน
โอ้โห ขอกินกล้วยครับ <laughs> ตกใจหมดเลย
ผีบ่กล้าบ่ย่าน
เอาสีคือมา
ไปสิกล้าไป
บ่กล้าไปก่อน ไป
เสียงห้อง ไปแล่นขึ้นบ้านบ่ทันเด้อหลุด
บ้านก็เอาเบอร์ยูแล้วครับ ที่เลยขอให้ท่านมา
เมื่อสักครู่ครับพี่เอียวเอากล้วยไปให้ช้างครับ เจ้าตัวนี้เจ้าหนุ่มสุรินทร์เนี่ย โอ้โหคำรามใส่พี่เอียว <laughs> เกือบจะทิ้งกล้วยครับเมื่อสักครู่นี้ <laughs> โอ้โห โอ้ใครได้ยินเสียงร้องเมื่อสักครู่ไม่วิ่งก็ไม่รู้จะว่าไงแหละครับ ขนาดพี่ด็อกยังไม่อยู่เลยครับ ขนาดเป็นคนเลี้ยงช้างด้วย <laughs> พี่ด็อกก็มีช้างก็ไม่อยู่เลย ไปเลย
มันน่ากลัวใครจะเข้า
เราไม่เคยได้อยู่บ้านนี้เลยเหรอ
ทางเขาครับผม
กำลังเอาให้ตัวนู่นอยู่ครับ เดี๋ยวเอามาเดี๋ยวเอามาเชือกนี้ เดี๋ยวเอาพี่เดี๋ยวเอากล้วยมาให้ พ่อหนุ่มสุรินทร์
อันนี้ไปตรงนี้มันถือนี่ หมูอยากกินอย่าเพิ่งได้ด้วย กินน้ำก่อนโอ้ครับหิวอ่ะ
โอ้เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วตกใจอีกแล้ว
ผู้ตาย อย่าหาทำเด้อข่อยย่านเด้อ
เมื่อวานตรง
โอ้ยมาเด้อขวัญเด้อ โอ้
โอ้ยมึงเจ้ายานสร้างคอยได้ยานอะดอกดีตัว
ห่านเนาะ
ดอกมันข้าวกับตัวประหลาดตัว
แล้วต้นนี้อาบน้ำจังไหนบัดนี้
เออพอดีของผม
พี่เอียวมา
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวให้รอแป๊บนึงกินน้ำก่อน เข้าใจไหมสวัสดีครับก่อน ครับสวย
โอ้กินเองอย่างนั้นเลยบอก
โอ้ ดูดสายยางเลยครับ
โอ้ดูสายยางเลยว่ะ
ยังฟ้าร้อง
เนี่ยคืออย่างนี้
ตัดไว้ มันไม่ใช่เหมือนกับที่คิดหรอก
มันร้องอย่างนั้นมันหมายความว่าไงครับเมื่อกี้
หิว
อ๋อมันหิว
มันขอกล้วยกินทุกวันตอนเย็น
อ๋อ คนให้กล้วยดิแทบวิ่งเลยเมื่อกี้
ยัง ย่างยัง
ย่างรถจะใส่ไป
โอ้
หมาน้ำดิน
หมาคือเอาลูกเป็นคนมัน ลูกหมานั่นน่ะ
แน่ กูว่าแล้ว
ถ้าเขาอิ่มนี่เขาจะปล่อยสายยางเลยใช่ไหม
ครับผม
ไอ้คุณรถคุณ พอ
ให้กินก็กิน ไม่ได้อยู่น้ำคนเก่านะ
อ๋ออิ่มแล้ว
แจ๊บ แจ๊บลง
ลง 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 ลง
นอน นอนลง
โอ้นอนแล้วครับ
นอนลง
ยื่นให้เลย
นอนลง
ตัดออกอ่ะ ตัดออกเป็นเครือเป็นเครือ
มันเละ
เดี๋ยวให้กิน
มันเละหมดเลย
นิสัยนิสัย
ไปแล้วครับ
ยื่นให้เลย
โหถ้าแบบนี้ไม่เป็นไรบอก
เราป้องกันไง
ก็ป้องกันไว้
ให้มันนอนทำยังไงก็ได้ให้มันลุกยาก
อ๋อ แล้วก็เอาไอ้นี่
กองไว้เลยก็ได้
ให้อาหารมัน
ก็กันไว้นะครับ เวลาพลาดมานี่
เวลามันพลาดมาก็คือให้มันทำยังไงก็ได้ ให้มันนอนลง
อืม
ให้มันนอนลงเวลานี้มันลุกยาก
ลุกแน่
โอ้ ยิบ
ช้างเจ๊จ๋าหิวข้าวอะไรอย่างนี้ ย่างไหวหลัง
เดี๋ยว
เป็นใจไม่ได้ หวงมาก ลุงมีสมองมากเลย
กินไปกินไป
เชือก
อืม อาบน้ำครับ อาบน้ำแล้ว
ล้างมือ
ลาอี
ไปจับหนุ่มสุรินทร์นะ ครั้งแรกเลยนะ
ไม่มีใครกล้าป้อนนะเนี่ย
ฮะ
แต่นู่นมาไม่มีใครกล้าป้อนเลย
เรา
อันนี้
มือจ้าด้วย
ตูมด้วย
จะบอกนะว่าครั้งแรก
โอ้ผมป้อนบ่อย
ไม่ผมอะ
คนนอก
คนนอก
คนนอกนี่พี่เอียวคนแรกเลยโอ้โห
เอา เป็นไรหรอก มันไม่เหมือนอย่างที่คิดหรอกแต่เป็นแต่ก่อนมันใช่
จับอยู่
จับดูข้างหลังไม่ได้ แต่ข้างหน้าไม่กล้าจับเพราะว่ามันห่วงกิน มันห่วงกิน อย่าไปจับข้างหน้าอย่าไป
ดูบนข้างหนู เอาตัวไม่ชัว
ลุก ลุก
ลุกแล้วลุกแล้ว
ตีมา สวัสดีครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ ขอบคุณครับ ครับสวย
บนสูงสวย
โอ้
ขอบคุณช่างเอียวแล้ว
สุดยอดครับ
ขอบคุณเอียวลั่นทุ่งที่เอา กล้วยให้กิน
เดี๋ยววันหน้าเจอกันใหม่
กล้วยสั่ง ถ้าบ่แม่น
เฮ้ยบัก
กล้วยเราบ่สั่งดอกมัน
มาจะของเขาไปแล้ว
เราต้องถอย
เนี่ยจ๋าระวัง
นูโยนใส่นั่นดูดิ
ชอบโยนหัวนี่
ไปโอเค
โยนใส่ให้นั่นกินดูไม่กินด้วย
โยนมา
ล้างคารถไถ
อาบน้ำก่อนนะคะ
ฮะกินกล้วยด้วยเอ๊ะ
กิน
โยนมาโยนมา โยนมา มีของโยนไหม
ตอนนี้ไม่โยนแล้ว เวลาคุณเจอ
เนี่ยตา
รถเด้อครับ ระวังกล้วยชนเด้อครับ
เสร็จแล้วยังเชือกอยู่พักก่อนแป๊บนึง
ไปแล้ว เดี๋ยวเรา ขอตัวแล้ว โอ้ เมื่อกี้อะขนลุกเลยอ่ะ
ตัวอะไร
โอ้โหพี่เอี๋ยว มาเลยนี่ข้ามหัวเลยกู ไม่ไหวไม่ไหว
บอกยกบอก
มามั่วเสียสี
ตัวนั้นอ่ะ
ยก
โยน
ตอนหน้ามันไม่โยนบอกแล้วตอนหน้ามันไม่โยน
เป็นยังไงด็อกทำไมไม่กล้า
โอ้
ไม่เมื่อกี้ที่ผมไม่กล้าผมกลัวควายชนครับ
เวลานี่คุยอีก
โอ้ยอย่าว่าแต่พี่ด็อกเลย เมื่อกี้กล้วยก็แทบไม่อยู่ กับมือเลยพี่เอี๋ยวเลย ร้อน
เจวุ้นจนเดินมาดูเนาะ กล้วยเกือบตกจากมืออ่ะ สั่นจน
โบเคยมีไป
โอเคครับเดี๋ยวยังไงผมขอลาก่อนครับ
ครับ
เดี๋ยวยังไงก็อย่าลืม
ครับว่างๆก็มาเล่นหน่อย
นะครับหนุ่มสุรินทร์นะครับ
ไม่
ช่องหนุ่มสุรินทร์
ซีโรท่าตู
ไม่มาครับผม
ซีดอทาตูมนะครับก็คืออยู่ด้วยกัน
พลายหนุ่ม อยู่ด้วยกัน
หนุ่มสุรินทร์แล้วก็สีดอทาตูม
สุรินทร์ท่าตูมตำบลกระพูหายไปไหน
อยู่แถวนี้แหละอะด็อก โอเคครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย
ครับขอบคุณครับว่างๆก็มาเยี่ยมมาเล่นใหม่นะ
ขอบคุณครับครับครับสวัสดี
จะ
ครับผม
ครับ
ได้คุยกันสนุกด้วย
ครับผม
<laughs>